เอส ซี พี สองห้าศูนย์ Allosaurus Skeleton กระดูกไดโนเสาร์มีชีวิต เป็นฟอสซิลโครงกระดูกไดโนเสาร์สายพันธุ์อโลซอร์ที่เคลื่อนไหวได้ ร่างกายของมันประกอบด้วยกระดูก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชิ้น และวัสดุเทียมที่ทำจากปูนปลาสเตอร์กับไฟเบอร์กลาสอีก สิบสี่ ชิ้น รูปร่างภายนอกเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ขุดพบทั่วไป แต่มีสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เหมือนไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิต นักวิจัยของศูนย์ เอส ซี พี กำลังพยายามเร่งศึกษาว่าเพราะอะไรมันถึงเคลื่อนไหวได้ แต่มีอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ยังไม่ทราบผลแน่ชัดก็คือ พฤติกรรมที่ดุร้ายของ เอส ซี พี สองห้าศูนย์ ทำให้การเข้าถึงตัวของมันทำได้ค่อนข้างจำกัด เอส ซี พี สองห้าศูนย์ มีพฤติกรรมเหมือนไดโนเสาร์พันธุ์อโลซอรัสทั่วไป โดยในตอนกลางวันมันจะออกตระเวนไปทั่วเพื่อหาอาหาร และในตอนกลางคืนมันจะเข้าสู่สภาพสงบนิ่ง เอส ซี พี สองห้าศูนย์ ถูกกักกันไว้ในพื้นที่ปิด ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เมตร โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมือนทุ่งหญ้ากว้างๆ แล้วล้อมด้วยกำแพงเหล็กกล้าบุนวม สูง สิบห้า เมตร หนา หนึ่ง เมตร มีการควบคุมระดับอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสในเวลากลางวัน และ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสในเวลากลางคืน ในสภาพความชื้นไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาส่วนประกอบที่เป็นโครงกระดูกของมันให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เบลริงเกอร์ เป็ดหัวระฆัง Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพของมันไว้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เอง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายกับ siren Head แต่หัวของมันเป็นระฆัง หรือกระดิ่งแจ้งเตือนที่เราพบเห็นในโรงเรียนทั่วไป ร่างกายของมันประกอบด้วยโครงกระดูกบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยเส้นเอ็นทั่วร่าง ช่วงอกมีขนาดใหญ่ แต่ร่างกายส่วนอื่นผอมแห้ง โครงกระดูกแขนของมันหักงอแนบกับลำตัว ไม่ได้เชื่อมต่อกับส่วนหัวไหล่ เหมือนกับกระดูกสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แต่มันโผล่ออกมาด้านข้างกลางลำตัว ดูผิดสัดส่วนและแปลกประหลาด Trevor Henderson ได้ให้ข้อมูลว่ามันเป็นเปรตสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก ความสูงประมาณแค่ หก ฟุต ซึ่งก็เท่ากับมนุษย์ธรรมดาที่ตัวใหญ่มากหน่อยแค่นั้นเอง และลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของมันจะเดินเหมือนนกเพนกวินตัวใหญ่ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะช่วงแขนที่ผิดรูปร่างของมัน ทำให้ท่าทางการเดินไม่สมดุลเท่าไหร่นัก จากข้อมูลนี้หลายคนอาจคิดว่าเบลลิงเกอร์เป็น siren Head สายพันธุ์ที่ดูไม่ค่อยน่ากลัว นั่นอาจเป็นความคิดที่ผิด เพราะ Trevor ยังบอกอีกว่ามันมักจะไล่ล่าเป็นฝูง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง การเอาชีวิตรอดจากมันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียว ส่วนแหล่งที่อยู่ของมันนั้น Trevor บอกว่าพวกมันอาศัยอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งที่เคยถูกไฟไหม้ มีผู้ให้ข้อมูลเสริมว่ามันอาจใช้ระฆังหรือกระดิ่งของมันในการก่อกวนระบบประสาทของเรา และทำการสะกดจิตออกคำสั่งให้เราทำตามที่มันต้องการ เหมือนกับระฆังโรงเรียนที่เราได้ยินก็ต้องรีบวิ่งเข้าห้องเรียนนั่นเอง Slender Man เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเหนือธรรมชาติที่รูปร่างเหมือนมนุษย์ ร่างกายผอมสูงผิดปกติ เขาเป็นชายไร้หน้าไม่มีเส้นผมและใบหู ศีรษะเขาเป็นรูปทรงรี ผิวขาวซีด ร่างกายเขาสามารถปล่อยระยางคล้ายหนวดปลาหมึกออกมาจากส่วนหลัง ซึ่งสามารถเกาะเกี่ยวสิ่งต่างๆ และบางครั้งก็ใช้เดินแทนขาแบบแมงมุมได้อีกด้วย Slender Man เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่อยู่มานานหลายร้อยปี เขาปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยและเวลาได้ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือสำหรับล่อลวงเหยื่อ ปัจจุบันเราจะเห็นเขาแต่งกายในชุดสูทสีดำ Slender Man สามารถหายตัวหรือวาร์ปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ โดยปกติเราจะไม่เห็น Slender Man เว้นแต่ว่าเขาจะเจตนาเลือกให้เราเป็นผู้มองเห็น หากเขาปรากฏกายต่อหน้าเรา นั่นหมายความว่าเขาเห็นเราเป็นเหยื่อ และกำลังจะล่อลวงเราไปสังหารนั่นเอง Slender Man มักเลือกเด็กหรือบุคคลที่มีจิตใจเศร้าหมองและท้อแท้เป็นเหยื่อ มันจะแสดงท่าทีที่เป็นมิตรเพื่อให้เหยื่อตายใจ เหยื่อที่เป็นผู้ใหญ่จะเกิดอาการป่วยอย่างรุนแรง ฝันร้าย เห็นภาพหลอน ส่วนเหยื่อที่เป็นเด็ก เขาจะล่อลวงพาเด็กเดินเข้าป่า จากนั้นก็จะทำการสังหารอย่างโหดเหี้ยม สคิปเบิลเฮด ชายหน้ายุ่ง หรือบางคนก็เรียกเขาว่าชายหน้าเส้น เขาเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ Trevor Henderson ได้เผยแพร่ภาพลงในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ของเขาเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด รูปร่างลักษณะโดยรวมของเขาคล้ายกับมนุษย์ แต่จะเรียกเขาว่ามนุษย์ก็คงพูดไม่ได้เต็มปาก เพราะใบหน้าของเขาแปลกประหลาด และน่ากลัวเกินกว่าที่มนุษย์คนใดจะเทียบได้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเส้นยุ่งเหยิง ขีดไปมาสเปะสปะเหมือนรอยขีดข่วน ทำให้ใบหน้านั้นเลือนลางจนมองไม่ออกว่าเป็นใบหน้าของใคร หัวกะโหลกที่กลม ดวงตาที่ลึกโบ และปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม ยิ่งเสริมให้เขาดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นไปอีก ร่างกายของเขามีสีดำสนิท บริเวณไหล่แหลมสูง ผิดโครงสร้างของมนุษย์ทั่วไป ในภาพมองเห็นเค้าโครงของแขนและมือของเขา มันผอมลีบเหมือนโครงกระดูก มือมีนิ้วเรียวยาว และกรงเล็บ แหลมราวกับปีศาจร้าย เขายืนแยกเขี้ยวยิ้มอยู่บริเวณทางประตูเข้าออกกลางบ้าน หรือสถานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ท่าทีของเขาไม่เหมือนคนที่มาอย่างเป็นมิตรเลยแม้แต่น้อย ลักษณะเหมือนกำลังอาฆาตมาตร้าย และข่มขู่คุกคามอย่างน่ากลัว หลายต่อหลายครั้งที่เราได้รู้จักกับบรรดาสัตว์ประหลาดหรือ monster มีจำนวนไม่น้อยที่มันมีลักษณะหรือพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน หรืออาศัยอยู่ในสถานที่ที่คล้ายๆกัน คลิปนี้เรามีสัตว์ประหลาดที่มีผู้สันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดมาจากแหล่งเดียวกัน นั่นคือภายในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่มีรั้วไม้ล้อมรอบเอาไว้ ตัวแรก The Frog Creature มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่กำลังก้มหมอบเหมือนกบ อยู่ตรงบริเวณรั้วไม้ผุๆ ลักษณะเหมือนกำลังพังรั้วออกมา มันมีผิวสีขาวซีด มีแขนและมือคล้ายกับมนุษย์ แต่มันไม่มีหน้า ส่วนหัวกุดสั้นคล้ายกบ ขาของมันมองไม่เห็นรายละเอียด เพราะอยู่ด้านหลังรั้ว Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพของมันลงอินสตาแกรมของเขาเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด พร้อมกับคำบรรยายว่า เพียงไม่กี่ปีต่อมา ฉันก็พบว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วมันไม่ได้ฆ่าเขา แต่นั่นคือเขา อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน เพื่อนของเขาได้หายตัวไป และเขาคงค้นหาจนพบกับสัตว์ประหลาดตัวนี้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าใจผิดว่ามันฆ่าเพื่อนของเขา แต่ภายหลังเขาก็ได้รู้ว่าที่เพื่อนเขาหายตัวไปนั้น จริงๆแล้วมันเป็นเพราะเพื่อนของเขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่เพื่อนของเขากลายพันธุ์นั้น เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัด มันอาจเกิดจากการติดเชื้อประหลาด หรืออาจเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาด ภายในรั้วไม้ลึกลับแห่งนั้น เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก The Old Man สิ่งมีชีวิตประหลาด ที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ในวัยชรา สภาพร่างกายเน่าเปื่อย เหมือนซากศพ เนื้อและผิวหนังมีเมือกไหลตลอดเวลา ร่างกายของมันอยู่ในสภาพเหมือนคนที่ตายแล้ว แต่มันยังไม่ตาย มันยังมีชีวิตอยู่ ลักษณะภายนอกของมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างในบางครั้ง แต่โดยปกติหลักๆแล้วจะเห็นว่ามันมีสภาพของเนื้อตายเน่า เหมือนกับศพเดินได้ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก สามารถเคลื่อนที่ผ่านทะลุของแข็งๆได้ โดยจะทิ้งเมือกเน่าสีดำไว้บนวัตถุนั้น มันมักจะฝังตัวไปตามผนังหรือพื้นผิวที่เป็นแนวตั้ง มันหลุดไปอีกห้วงมิติหนึ่ง ห้วงมิตินั้นลักษณะเหมือนห้องดำมืดลึกเข้าไป มันสามารถออกมาจากจุดใดๆก็ได้ ที่เชื่อมต่อกับจุดที่เข้าไป อย่างเช่น เข้าไปทางผนังด้านใน แล้วออกมาจากผนังด้านนอก เข้าไปทางผนัง แล้วทะลุออกมาทางเพดาน ในขณะนี้ทางศูนย์ เอส ซี พี กำลังหาคำตอบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากห้วงมิตินั้นตั้งแต่แรก หรือว่าห้วงมิตินั้นเป็นสิ่งที่มันสร้างขึ้นมา เพื่อหลบหนีหรือเป็นแค่รังชั่วคราวของมันกันแน่ ห้วงมิตินั้นจะมีแต่ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก เท่านั้น ที่สามารถเข้าออกหรือดึงเหยื่อเข้าไปได้ มันสามารถควบคุมพื้นที่เวลา และการรับรู้ในห้วงมิตินั้นได้ จากการทดสอบพบว่าอุปกรณ์บันทึกข้อมูลและอุปกรณ์ส่งสัญญาณยังทำงานได้ เมื่ออยู่ในมิตินั้น แต่ภาพและสัญญาณที่ส่งมานั้นอยู่ในสภาพที่แย่มาก เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า Time Up หรือหมดเวลา เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ ผสมกับนกหลากหลายชนิด ลักษณะของมันยืนสองขาเหมือนมนุษย์ แต่มันมีส่วนหัวและจะงอยปาก แหลมยาวเหมือนนก โครงสร้างลำตัวโดยรวมยาวและผอมมาก แขนขาเรียวคล้ายกับนกที่ถูกถอนขน ผิวหนังของมันหนาและแข็งกระด้าง เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด และอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดประเภทใหม่ให้เป็นคลาสคีเทอร์ ปัจจุบันได้ทำการกักกันไว้ในห้องเหล็กมาตรฐานภายในศูนย์ เอส ซี พี กระดูกสันหลังส่วนคอของมันไม่ได้เชื่อมต่อกัน และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นอิสระ เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า จะหมุนกระดูกสันหลังทีละชิ้นอย่างต่อเนื่อง จากด้านหลังไปด้านหน้ามาจนถึงส่วนหัวเป็นจังหวะ ทำให้เกิดเสียงคลิกหรือเสียงแตกๆ เวลาที่มันเคลื่อนไหว แต่เมื่อมันกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีเหยื่อ เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า จะหยุดขยับคอทันที แล้วเสียงที่ดังเป็นจังหวะนั้นก็จะเงียบหายไป พฤติกรรมของ เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า นั้นจะสะกดรอยตามเหยื่อเป็นระยะเวลานานก่อนที่มันจะลงมือ บางครั้งมันจะติดตามเหยื่อนานถึง สิบ เดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ คนที่ตกเป็นเป้าหมายของมันจะได้ยินเสียงกระดูกกระทบกันของมันดังอยู่ในระยะใกล้ๆ และได้ยินอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ เสียงนั้นจะตามหลอกหลอนอยู่ในหัวตลอด แต่ก็ไม่สามารถหาที่มาได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายของมัน แม้จะอยู่ใกล้ๆ ก็จะไม่ได้ยินเสียงนี้ เมื่อถึงเวลาจังหวะที่เหมาะสม เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า จะเข้าโจมตีเหยื่อ โดยใช้ปากอันแหลมคมของมัน กัดจิกและฉีกร่างของเหยื่อเพื่อกินเป็นอาหาร ถึงแม้ว่าปัจจุบัน เอส ซี พี สี่เก้าเจ็ดห้า ได้ถูกกักกันไว้แล้วในห้องกักกันเหล็กของศูนย์ เอส ซี พี The Extra Slide สไลด์พิเศษ หรือบางคนก็เรียกมันว่า Walking Playground สนามเด็กเล่น เดินได้ มันได้ถูกเปิดเผยภาพโดย Trevor Henderson ในอินสตาแกรมของเขา เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เทเวอร์ได้บรรยายใต้ภาพว่า บางครั้งเมื่อฉันเดินกลับบ้านตอนเวลากลางคืน ฉันใช้ทางลัดข้างสนามเด็กเล่น บางครั้งอาจมีสไลด์เสริมที่ไม่มีในตอนกลางวัน ในภาพจะเห็นได้ว่าเป็นสถานที่คล้ายกับสวนสาธารณะยามค่ำคืน ที่มีเครื่องเล่นสไลเดอร์ของเด็กเล็กๆ ผู้คนที่เดินผ่านมาหากไม่สังเกตให้ดี ก็จะคิดว่ามันเป็นเพียงเครื่องเล่นปกติธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีบางอย่างแฝงกายอยู่อย่างแนบเนียน สไลเดอร์ประหลาดนั้นมีตาสองดวงที่กลมโตและน่ากลัว อยู่ตรงส่วนบนหลังคาเครื่องเล่น ปากยาวลงมาตามทางลงของสไลเดอร์ ด้านในมีฟันเรียงกันอย่างน่าสยอง แข้งขาของมันพรางตาเรียบลงมาตามเสา รองรับเครื่องเล่นเอาไว้ พฤติกรรมของมันคล้ายกับสไมล์รูม มันจะยืนนิ่งๆ รอคอยอาหารของมัน ซึ่งอาจจะเป็นมนุษย์ผู้โชคร้าย ที่มาเดินเล่นในสวนสาธารณะยามค่ำคืน หรืออาจจะเป็นเด็กดื้อสักคนหนึ่ง ที่ไม่รู้จักเวล่ำเวลา เล่นสนุกเพลิดเพลินจนมืดค่ำ ปีนขึ้นไปบนสไลเดอร์แล้วไถลลงมา จากนั้นก็หายเข้าไปในปากอันยืดยาวของมัน ตัวต่อไปคือ House Head สัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นบ้าน ผู้เผยแพร่ภาพของมันเป็นคนแรกคือ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งที่ใช้นามว่า เคเดน อีเลฟเว่น มันเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่คล้ายกับแมงมุมยักษ์ บางคนก็สันนิษฐานว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกับ siren Head และ Headlight มันมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และมีน้ำหนักกว่า เก้าร้อย ตัน ส่วนหัวของมันมีลักษณะเป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่มีหน้าต่างเป็นตา สามารถส่องแสงสว่างออกมาได้ ส่วนขาที่ยาวเก้งก้างเหมือนแมงมุมของมัน มีจำนวนไม่แน่นอน มันอาจมีได้ตั้งแต่ ห้า ขาถึง เก้า ขาเลยทีเดียว พฤติกรรมของมันมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง และจะเคลื่อนย้ายไปดักหาเหยื่อในทุกเที่ยงคืน มันจะฝังร่างกายส่วนขาไว้ใต้ดิน โดยยื่นส่วนหัวออกมา มันจะแสร้งทำเป็นว่า พวกมันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วใช้เสียงล่อลวงให้ผู้คนหรือนักเดินทางเข้าใจผิด คิดจะมาเข้าพักอาศัย ซึ่งตอนนั้นปากของมันก็คือส่วนประตูบ้าน ก็เปิดอ้าออก รอคอยต้อนรับอยู่แล้วอย่างหิวโหย ต่อไปเป็นสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายของคลิปนี้คือ Radionaut เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ Leo Vincible เป็นผู้นำมาเผยแพร่ มันมีถิ่นกำเนิดในรัสเซียและยุโรป มีรูปร่างคล้ายกับ Siren Head และ Headlight เป็นอย่างมาก ว่ากันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดสายพันธุ์เดียวกัน แต่มีส่วนที่แตกต่างกันคือส่วนหัว Radionaut มีหัวเป็นเครื่องรับวิทยุโบราณ โดยมีเสาอากาศ สามถึงสี่ เสาอยู่ด้านข้าง และอีกหนึ่งเสาอากาศขนาดยักษ์อยู่ด้านบน ร่างกายของมันเป็นส่วนผสมระหว่างโครงกระดูก เนื้อหนัง และโลหะ โดยเฉลี่ยแล้ว Radionaut จะสูงกว่า Siren Head และ Headlight ตัวผู้สูง สี่สิบถึงห้าสิบ ฟุต และตัวเมีย ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ฟุต Radionaut มีลักษณะลำตัวที่ผอมเพรียวกว่า Siren Head โดยตัวผู้มีขนาดเล็กและเบากว่าตัวเมีย ปกติแล้ว Radionaut จะเป็นสัตว์สันโดษออกหากินเพียงลำพัง แต่ในบางครั้งก็จะส่งสัญญาณเรียกกันไปชุมนุมรอบๆเสาส่งสัญญาณวิทยุด้วยเหตุผลบางอย่าง ว่ากันว่า Radionaut แฝงตัวอยู่บนโลกของเรามานานแล้ว ในยามค่ำคืนมันอาจจะพรางตัวยืนนิ่งๆ เพื่อไม่ให้คนสังเกตเห็น ร่างกายมันแทบจะไม่ต่างอะไรกับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ข้างถนน เราอาจจะเคยขับรถผ่านหรือเดินเฉียดมันไป โดยไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ที่นั่น หากมันต้องการที่จะเงียบ มันก็สามารถส่งสัญญาณโทรจิต สื่อสารเชื่อมโยงกับเพื่อนของมันได้ โดยที่หูของมนุษย์อย่างเราไม่สามารถได้ยินเสียงความถี่ในระดับที่มันส่งออกมาได้เลย Radionaut ยังสามารถผลิตคลื่นความถี่วิทยุได้ สัญญาณของมันที่ส่งออกมามีรูปแบบคล้ายกับรหัสมอร์สที่จะต้องนำมาถอดรหัสอีกทีหนึ่ง ปัจจุบันกำลังมีความพยายามในการแปลรหัสที่มันส่งออกมา แต่ก็ทำได้อย่างจำกัด เพราะเทคโนโลยีของมนุษย์ยังก้าวไปไม่ถึง มีข้อมูลบางแหล่งระบุว่าจริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนภาษาเพื่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่นใดก็ได้ถ้ามันต้องการ อาหารของ Radionaut คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ ลักษณะการจับกินเหยื่อของมันจะมีอวัยวะที่ซ่อนอยู่ภายในโครงกระดูก ยื่นออกมาจับมัดเหยื่อแล้วยัดเข้าไปบดขยี้กลางลำตัวของมันอย่างน่าสยดสยอง และนี่ก็คือเรื่องราวของสุดยอดสัตว์ประหลาดจอมแปลงกายทั้งสามตัวค่ะ เพื่อนๆอยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปช่วยกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยค่ะ เพื่อรับชมภาพสวยๆจากช่องเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย